đâu <laughs> xong <laughs> <laughs> đi uẩn đi <cười> uyển, uyển. <cười> bọt uẩn nạc. uẩn bọt nạc. <laughs> แบนลาบวชรียที่ห <c oughs> ้องห้องเฮได้ยังไดเชียกรรมได้ลุงแก <c oughs> ลุงแก่จะบวดลาี่จะบวดโี่เป็นนาตะกาข <c oughs> ี เอาสัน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 ขี้หอกเต็มหูเด็ดไหมนี่ผมไม่เห็นที่ไหลกลางๆๆเลยนะเนี่ย อะไร้างในงอ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าไปแล้วอ้ยเกาจบที่หายแล้วโอ้พี่ยองมาดูดิจะมันบัวจบไล่กลับปิดรายการทั้งนี้ครับไม่ปิดจบงไล่เซ็ตนี่คือการโกนหัวเพื่อเข้าแก๊งนะครับจะเป็น chanh này Tông nhòm Ôn hóa thấp Ôn lớn lớn cơ chấp Thải già này